สวัสดีครับ สวัสดีคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีนักลงทุนทุกท่านนะครับ เจอกันเป็นประจำกับเราอีกเช่นเคยนะครับ เพจบลูบอลเด็ดทางช่องทาง YouTube และ TikTok วันนี้วันจันทร์ที่ 14 กรกฎาคม 2568 นะฮะ จัดฟุตบอลดีๆ น่าลุ้นน่าเชียร์มาพรีวิวให้อีกเช่นเคยครับ มีฟุตบอลโรมาเนียลีกาวัน 2 คู่นะครับออลสเวนคานสวีเดน 1 คู่ บราซิลซีเรียเอ 1 คู่พรีเมียร์ลีกอาร์เจนตินา 1 คู่ ก่อนจะไปเข้าเรื่องของเรากันครับ ฝากผู้ชมกดไลค์ให้คลิปนี้คนละ1ไลค์และกดติดตามเพจบลูบอลเด็ดทางช่องทาง YouTube และ TikTok ด้วยครับผม คู่แรกขอไปกันที่ฟุตบอลโรมาเนียลีกาครับ โบโตซานี่เปิดสนามสตาดิโอนู มูนิซิเปลรับการมาเยือนฟาลุนคอนสแตนตาคู่นี้คิกออฟกันเวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาในบ้านเรานะครับ ราคาบอลคู่นี้เจ้าบ้านโบโตซานี่ต่อปอปอ ผลโหวตรวมผู้ชนะในเกมนี้นะครับผมจากคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ 25 คนฮะให้เจ้าบ้านโบโตซานี่มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 36%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 44%ด้านผู้มาเยือนอย่างคอนสแตนตามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 20%เราย้อนกลับไปดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมกันครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านโบโตซานี่ครับ แพ้วิกตอเรียเพาเส้น0-2นะครับ สนามกลางเกมอุ่นเครื่อง ชนะ SVG ไลเคเนา2-0ครับ เกมอุ่นเครื่องครับบอลคู่นี้ไม่เปิดราคา แพ้เมตาลิส 1925 คาร์ดิฟ0-2ครับ เกมอุ่นเครื่อง แพ้ยาบโลเนต1-5ครับ และชนะ AFC เฮอร์แมนสตัด2-1 ด้านฟอร์มของฟาลุนคอนสแตนตานะครับ ชนะลาสเนกิไนท์3-0ครับ เกมอุ่นเครื่องนะครับ บอลคู่นี้ไม่เปิดราคา แพ้เดลิต้าจีลา1-3ครับ แพ้เอนาเทีย1-0 ชนะกาลาติ2-1ครับ และแพ้ฟาเทีย1-0สถิติ head to head ได้เคยพบกันทั้งหมดของคู่นี้นะครับ โบโตซานี่ครับชนะได้ 8 นัดเสมอกัน 9 นัด ส่วนผู้มาเยือนอย่างฟาลุนคอนสแตนตาชนะได้ 9 นัด ทัศนะก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ครับ เจ้าถิ่นโบโตซานี่ครับผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขาจบอันดับที่ 14 ของตาราง ขณะที่ทีมเยือนฟาลุนคอนสแตนตาผลงานในซีซั่นก่อนพวกเขาจบอันดับที่ 10 โดยเรทราคาครับเปิดมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อปอปอแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองดีที่สุดครับ เพราะมองว่าเกมนี้เป็นนัดแรกของฤดูกาลแน่นอนว่าเป็นเกมที่ยากของทั้งคู่แน่ๆอยู่แล้วครับแถมสถิติการเจอกันส่วนใหญ่ก็จะติดเสมอเสียมากดังนั้นเกมวันนี้มองว่าน่าจะสู้กันอย่างสูสีและอยู่รองมองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ ฟาลุนคอนสแตนตาบุกมาเสมอโบโตซานี่1ประตูต่อ 1 คู่ที่ 2 วิเคราะห์ฟุตบอลโรมาเนียลีกาซิกเซเรดาเจ้าบ้านพบกับดินาโมบูคาเรสต์คู่นี้คิกออฟกันเวลาตี 1:30ตามเวลาในบ้านเราครับ ราคาบอลคู่นี้ดินาโมบูคาเรสต์ต่อ 0.5 ลบ 5 เราไปดูภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้นะครับจากผลโหวตรวมของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ 22 คน ให้เจ้าบ้านซิกเซเรดาครับมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 27%ครับเปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 27%ด้านผู้มาเยือนอย่างดินาโมบูคาเรสต์มีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ 45%ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านซิกเซเรดาครับแพ้ MTK บูดาเปสต์1ประตูต่อ 3 เกมอุ่นเครื่องนะครับบอลไม่เปิดราคา ชนะพักซี่ FC 2ประตูต่อ 0 ครับ แพ้เดเบเซนี่1ประตูต่อ 0 เสมอโอเตลู1ประตูต่อ 1 และแพ้อาร์เกส4ประตูต่อ 0 ด้านฟอร์มนัดหลังของดินาโมบูคาเรสต์ครับ เสมอตูนาลี่1ประตูต่อ 1 เกมกระชับมิตรบอลไม่เปิดราคา แพ้อาร์เกส0-2 เสมอโอโมเนีย2ประตูต่อ 2 เสมอโมตอลูบลิน3ประตูต่อ 3 และแพ้ไคโอวา1ประตูต่อ 2 สถิติ Head to Head ที่เคยพบกันนะครับ คู่นี้เคยเจอกันแค่ 3 นัดเท่านั้นฮะซิกเซเรดาไม่เคยเอาชนะดินาโมบูคาเรสต์ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ เสมอกันไป 2 นัด และดินาโมบูคาเรสต์ชนะได้ 1 นัด ทัศนะก่อนเกม by JK11 เชื่อว่าทีมเยือนดินาโมบูคาเรสต์ครับจะไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวังกับการออกสตาร์ทซีซั่นบุกตะลุยทีมน้องใหม่ ซึ่งแน่นอนว่าด้วยศักยภาพกับมาตรฐานตัวนักเตะของพวกเขาดูดีกว่าชัดเจนครับ ฉะนั้นหายห่วงไปได้เลยครับ นี่ยังไม่นับรวมประสบการณ์ที่เหนือกว่าแบบไม่ต้องเทียบ ตัดภาพมาดูที่เจ้าบ้านอย่างซิกเซเรดาครับที่เลื่อนชั้นขึ้นมาแบบหวุดหวิดหลังออกทะเลต่อเนื่องตั้งแต่ปลายฤดูกาลก่อน แถมไอ้พวกเกมอุ่นเครื่องล่าสุดครับก็ทุลักทุเลจัดๆครับแน่นอนว่าสภาพนี้หากต้องรับมือกับตัวตึงระดับหัวใจ รับรองแตกคาลังชัวร์ครับแนะนำว่าอยู่ต่อไม่ง้อดวง สกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ครับดินาโมบูคาเรสต์บุกมาเอาชนะซิกเซเรดาได้2ประตูต่อ0ครับ คู่ที่ 3 เราไปกันที่ฟุตบอลออลสเวนคานสวีเดนซิริอุสเปิดสนามสติลเดนเตอร์นัท IP รับกันมาเยือนมัลบี้คู่นี้คิกออฟกันเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาในบ้านเราครับ ราคาบอลคู่นี้มัลบี้ต่อ 0.5 ลบ 5 ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้นะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ 72 คน ให้เจ้าบ้านซิริอุสครับมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 22% เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 24%ครับด้านมัลบี้มีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ 54% เราย้อนกลับไปดูผลงาน 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมกันครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านซิริอุสฮะแพ้โกเตเบิร์ก1ประตูต่อ 3 นะครับ เกมเยือน เสมอออสเตอร์ 2ประตูต่อ 2 ครับ ชนะ AIK โซนา2ประตูต่อ 1 เป็นเกมกระชับมิตรนะครับ และแพ้ EAIS 1ประตูต่อ 2 ครับ ฟอร์มการเล่นในบ้าน 6 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 ได้ 7 เสีย 8 ประตู ด้านฟอร์ม 5 นัดหลังของมัลบี้ผู้มาเยือนครับ ชนะออสเตอร์1ประตูต่อ 0 เสมอเมาโม่1ประตูต่อ 1 ชนะเอลบวก1ประตูต่อ 0 ชนะวานาโม2ประตูต่อ 0 เสมอนอร์โคปิ้ง1ประตูต่อ 1 ฟอร์มการเล่นนอกบ้าน 8 นัด ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 1 ได้ 16 เสีย 8 ประตู สถิติ Head to Head ได้เคยพบกันทั้งหมดของคู่นี้ครับซิริอุสเอาชนะไปได้ 4 นัดครับ เสมอกัน 2 นัด ส่วนผู้มาเยือนอย่างมัลบี้เอาชนะไปได้ 7 นัด ทัศนะก่อนเกม by พงโกล้มโต๊ะ VIP เจ้าถิ่นซิริอุสครับ พวกเขามีผลงานในลีกช่วงหลังที่ย่ำแย่เพราะ 5 เกมหลังสุดคว้าชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น ขณะที่ทีมเยือนอย่างมัลบี้ครับพวกเขากลับทำผลงานในลีกได้ดีมากๆ ไม่แพ้ใครมา 7 นัดติดต่อกัน ฟอร์มดีมากๆครับหลังจากฝูงของตาราง โดยเรทราคาเปิดออกมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะมองว่ามัลบี้ชุดนี้แข็งแกร่งฟอร์มดีสม่ำเสมอ เกมรุกก็เฉียบคมเกมรับก็เหนียวแน่น ดังนั้นมั่นใจว่าเกมนี้พวกเขาจะบุกไปเชือดเจ้าถิ่นได้อย่างแน่นอนครับ ขออยู่ฝั่งต่อทีมเยือนแล้วกันฮะ สกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับมัลบี้บุกเอาชนะซิริอุสได้ 2 ประตูต่อ 1 คู่ที่ 4 เกมนี้ครับ ขอไปกันที่ฟุตบอลบราซิลซีรีเอยูเวนตุสเดย์ครับ เปิดสนามอันเฟนโดจาโคนีรับกันมาเยือนสปอร์ตเลซิเฟ่คู่นี้คิกออฟกันเวลา 6 โมงเช้าตามเวลาในบ้านเรานะครับ ราคาบอลคู่นี้ยูเวนตุสเดย์ต่อปป-5 ใครชนะคู่นี้ครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ 24 คนครับ ให้เจ้าบ้านยูเวนตุสเดย์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50%ครับเปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 25%ด้านผู้มาเยือนอย่างสปอร์ตเลซิเฟ่มีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ 25%ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านยูเวนตุสเดย์ครับ แพ้เกมิโอ0ประตูต่อ 2 แพ้เรดบูบากันติโน0ประตูต่อ 1 เสมอฟูมิเนนเซ่1ประตูต่อ 1 แพ้ฟอนตาเลซ่า0ประตูต่อ 5 ครับ แพ้แอตเลติโกมิไนโล1ประตูต่อ 0 ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่ง 6 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ได้ 7 เสีย 7 ประตู ด้านฟอร์ม 5 นัดหลังของผู้มาเยือนอย่างสปอร์ตเลซิเฟ่เสมอซิอาร่า0ประตูต่อ 0 ครับ แพ้มิลาโซ1ประตูต่อ 0 เสมออินเตอร์นาซิอองนาว1ประตูต่อ 1 แพ้เซียร่าสปอร์ตคลับ0ประตูต่อ 2 และแพ้คูไซโล4ประตูต่อ 0 ครับ ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่ง 6 นัดชนะ 0 เสมอ 1 แพ้ 5 ได้ 3 เสีย 10 ประตู สถิติ Head to Head ที่เคยพบกันนะครับ คู่นี้เคยเจอกันมา 4 นัดครับยูเวนตุสเดลชนะไปได้ 1 นัดเสมอกัน 1 นัด ส่วนสปอร์ตเลซิเฟ่ชนะได้ 2 นัด พรีวิวก่อนเกม by Police ติโตผลงานถือว่าออกทะเลพอๆกันครับ โดยฝั่งยูเวนตุสเดย์แพ้ถึง 5 จาก 6 เกมหลังในลีก และพลาดท่าคาบ้านถึง 2 ใน 3 นัดที่ผ่านมาแบบยิงใครไม่ได้ ส่วนทางสปอร์ตเลซิเฟ่ครับก็เจ๊งชัยถึง 4 จาก 5 แมตช์ล่าสุดซ้ำแพ้นอกบ้าน 5 ทริปรวดครับ เสียถึง 10 ตุงครับ ยิงได้แค่ 3 ซึ่งว่าจากผลงานคงหาผู้ชนะยากทว่าให้เลือกเชียร์นะครับยังชอบเจ้าถิ่นครับ ในแง่ทางบอลฮะเนื่องจากเป็นฝ่ายเข้าวินเหนือสปอร์ตเลซิเฟ่ได้ถึง 2 จาก 3 ครั้งหลังบนสนามแห่งนี้ ราคาเปิดออกมาต่อปอปอครับเลือกกัดฟันต่อไปเลยแล้วกัน สกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ครับยูเวนตุสเดย์เอาชนะสปอร์ตเลซิเฟ่ไป 2 ประตูต่อ 1 และคู่ที่ 5 ครับ ขอไปกันที่วิเคราะห์ฟุตบอลลีกาโปอาร์เจนตินาเวเลสซาเซฟิลเปิดสนามเอสตาดิโอโฮเซ่รับการมาเยือนตีเก้คู่นี้คิกออฟกันเวลา 7 โมงเช้า 15 นาทีตามเวลาในบ้านเรานะครับ ราคาบอลคู่นี้เวเลสซานเซฟิลต่อครึ่งลูก ใครชนะคู่นี้นะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตภาพรวมของผู้ชมทางเว็บไซต์ 25 คนให้เจ้าบ้านเวเลสมีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ 36%ครับเปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 40%ด้านตีเกอร์ครับมีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ 24% ขอย้อนกลับไปดูฟอร์ม5นัดหลังของคู่นี้กันครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านเวเลสซาสฟิลนะฮะเอาชนะเอสตูเดียนเตส2-0ครับเสมอเพนาลอส 0-0 แพ้ลานุส0-2 ชนะซานอันโตนิโอบูโลบูโล 3-0 ครับเสมอโอลิมเปียอาซุนเซียน1-1 ด้านฟอร์ม5นัดล่าสุดของผู้มาเยือนอย่างตีเกอร์ครับชนะบานฟิล2-0ครับแพ้ซานลอเรนโซ1-2 เสมอโบคาจูเนียร์1-1 เสมอเอสตูเดียนเตส0-0 และเสมอเบลกาโน่0-0ครับ สถิติรวมทั้งหมดนะฮะ Head to Head ที่เคยพบกันของคู่นี้ เจ้าบ้านเวเลสซานซาฟิลครับเอาชนะไปได้ 10 นัด เสมอกันนะครับ 4 นัด ด้านผู้มาเยือนอย่างตีเกอร์ครับชนะได้ 8 นัด ทัศนะก่อนเกมของคู่นี้ครับ ทั้ง 2 ทีมครับแง่คุณภาพการเล่นดูใกล้เคียงกันมากครับ อย่างไรก็ตามครับเวเลสซานซาฟิลจำเป็นต้องปรับปรุงฟอร์มการเล่นอย่างเร่งด่วนขณะที่ตีเกอร์ครับมาด้วยความมั่นใจฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมบ่งชี้ว่าเกมนี้น่าจะเป็นการแข่งขันที่สูสี นัดนี้ไม่น่าแปลกใจครับหากทีมเยือนจะบุกมาแบ่งคะแนนกลับไปได้ครับบอลคู่นี้ผมว่าน่าลองผู้มาเยือนอย่างตีเกอร์ครับที่ราคาครึ่งลูก สกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับตีเกอร์บุกมาเอาเสมอเวเลสซาสฟิล1-1 โอเคนะครับสำหรับวันนี้จัดฟุตบอลให้ 5 คู่นะครับมีคู่ไหนบ้างและผมลงสกอร์ให้เท่าไหร่ เราไปสรุปกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกครับฟุตบอลโรมาเนียครับโบโตซานี่พบกับฟารุนคอนสแตนตาครับคู่นี้เจ้าบ้านโบโตฟานี่ต่อปอปอผมให้เสมอกันในเวลา1-1นะครับคู่ที่2ซิกซิเรดาเปิดสนามพบกับดีนาโมบูคาเรสต์ครับคู่นี้ดีนาโมบูคาเรสต์ต่อ 0.5 ลบ5ครับผมให้ผู้มาเยือนอย่างดีนาโมบูคาเรสต์เอาชนะไปได้2-0 คู่ที่3ครับฟุตบอลออลสเวนคานสวีเดนซิริวุฒเจ้าบ้านพบกับเมาบี้ครับคู่นี้เมาบี้ต่อ 0.5 ลบ5ครับผมให้เมาบี้บุกเอาชนะซิริวุฒได้2-1 คู่ที่ 4 ไปกันที่ฟุตบอลบราซิลซีรีเอครับยูเวนตุสเดย์เปิดบ้านรับการมาเยือนสปอร์ตเลซิเฟ่คู่นี้ยูเวนตุสเดย์ต่อปปลบ5นะครับผมให้เจ้าบ้านยูเวนตุสเดย์ชนะไป2-1 และคู่ที่ 5 ครับฟุตบอลโปลีกาอาร์เจนตินาเวเลสซาซาฟิลเปิดบ้านรับการมาเยือนตีเกอร์ครับคู่นี้เจ้าบ้านเวเลสต่อครึ่งลูกครับผมให้เสมอกันในเวลา1-1 สถิติทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์ฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับคุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนโดนใจคู่ไหนเชิญไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามชอบตามสบายเลยครับผมและอย่าลืมนะครับหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้คนละ1ไลค์และกดติดตามเพจบลูบอลเด็ดทางช่องทาง YouTube และ TikTok ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้คุณผู้ชมโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆรับทรัพย์เงินทองไหลมาเทมานะครับลาไปแล้วครับผมพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ